พี่ตั้มมา
วันนี้ วันนี้พี่ตั้มต้องกินพวกเนี้ย
อะไรอ่ะ สวัสดีก่อน
ปลาหมึกกล้วยยำอะไรเงี้ย
สวัสดียามเช้าเพื่อนๆสวัสดียามเช้า
สวัสดียามเช้าเพื่อนๆสวัสดียามเช้าเพื่อนๆ
ยกมือไหว้ด้วยครับ น่า ไบร์ทอะไรนะ
ใบอะไรนะ
ไม่ใช่ละไบร์ทฉายาไบร์ทเลยนะ
ใบ ใบ by คาราบาย
อ๋อไบร์ทไบร์ทคาราบาย
ไบคาราบาย
ไบร์ทคาราบายมาแล้วครับ
ไบคาราบายมาแล้วครับ
มันหิวอะไรจะบอกพี่ตั้มหิวอะไร หิวอะไรที่บอกพี่ตั้มอ่ะ
เป๊ปซี่
อ๋อหิวเป๊ปซี่
อยากกินเป๊ปซี่ลิตรแม่ ไหนแม่เนี่ยงแม่แม่พิมพ์ละแม่พิมพ์แม่พิมพ์อย่างเมื่อวานแม่พิมพ์อะไรแรกๆเลย
เมื่อวานแม่พิมพ์บอกว่า แม่เสียใจมากเลยไบร์ททำไมไบร์ท ไม่เลิกเดินสักทีเชื่อพี่ตั้มเขานะอะไรอย่างเงี้ย แม่บอกอย่างเงี้ย แล้วก็แล้วก็บอกว่าแม่รักลูกนะอ้าวไปเลยไปมอง มอเตอร์ไซค์ไม่ได้เข้ามา
เก็บไม่รู้เก็บไว้สิบห้าบาท
ไม่ เนี่ยเห็นไหม
เอาเป๊ปซี่เย็นๆให้ผมกินบางทีขวดลิตรอะแบบขวดเล็กมันเปลือง
วันเล่นไม่เปลืองเดี๋ยว นี่เราอยากได้ไม่ใช่เหรอกระติกอ่ะใช่ไหม
ใช่ครับขอบคุณมากครับพ่อ
อยากได้ใช่ไหมกระติกอ่ะ
เอ้ยขอบคุณมากครับพี่พี่ตั้ม
อ่า
พี่ผมรักพี่นะ
จริงไหม
จริง
มันยังไม่มีมันหมดแล้ว
เต็มกระติกเลยนะ
เดี๋ยว น้ำแข็งเขายังไม่มาส่งเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำแข็งมาแล้วก็ เอาไปเอาน้ำแข็ง
ไอจิมมี่มันเขาให้กล้วยผมมากินทุ่งนึง
ใครอ่ะ
ปลาลัมบี้อ่ะ
ป้าอะไรนะ
ปลาลัมบี้ปลายายะไอเนี้ยร้านร้านจ้าปลายายะเขาให้กล้วยผม
ป้ายาย่า เหมือนป้าแลมบี้มาจากไหนอ่ะ
เขาให้กล้วยผมมากินถุงนึงไอจิมมี่มาขโมยยี่ไปกินเฉยเลย
เหรอ
กำลังทำความสะอาดอยู่เมื่อกี้นะ
จิมมี่อยู่ไหน
เอาขยะทิ้งก่อนไหม
จิมมี่อยู่ไหน
พี่มีอะไรให้ผมกินมั้งเย็นๆในตู้เย็นอะน้ำเย็นอะไรก็ได้
ตู้เย็นไม่มีต้องรอเขาเปิดเขาเปิดร้าน
พี่ไม่มีตู้เย็นเลยเหรอ
อืม หนูจะกินอะไร
อยากกินเป๊ปซี่ครับ
ป้ายาย่าเขาเปิดยัง
เปิดแล้ว
เปิดแล้วหนูไปเอา
กลางไม่มี
พี่ตั้มจ่ายให้ไป
บอกว่าพี่ตั้มให้มา
อ้าวพี่ตั้มไม่มาเอา
ขวดขวดเล็กก็ได้
อ่ะ
ขวดสิบห้าบาทนะ
ป้ายาย่า
อ่ะ
อ่ะเป๊ปซี่มายัง
อ่ะ
อ่ะมีเป๊ปซี่ใช้เย็นเย็นไหม
เย็นแดงอะไร เฮ้ยเจได้ไหลว่าเจได้ไหลถูกดิแค่หกบาท เจได้ไหลอย่างละสี่อ่ะ พี่ตั้มเจได้ไหลอย่างละสี่นะ เจได้
มีไหมอ่ะมีไหมถามถาม
เจได้แปดแก้ว
เอาตังค์เอาเอาตังค์ไปจ่ายไปเดี๋ยวลืมตังค์ลืมเอาตังค์ไปจ่ายแล้ว
แล้ว
ไป ไป
ฮะ
เอาตังค์ไปจ่ายเขาลูก รอตรงนี้ก่อนรอก่อน เอาเอาน้ำขวด
นี่จะได้
เอาน้ำขวดแล้วมาไปดีกว่า
อะไรครับ อะไรอะไร เอาน้ำน้ำขวด
ตื่นมาโหยเลย หิวหิว ไปมาแล้ววนแล้ววนแล้ว
พี่ตั้มเหลือคืนพี่ตั้มสิบบาทพอป่ะ
ไปไป
ไอ้ผมจะผมป้านประสาทหมดเลยว่ะ
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
พี่ตั้มมา ผมกินน้ำส้มไม่ขวดนะ
ก็กินไปเลยเอาไปเลยพี่ตั้มไม่เอาเอาไปเลย นี่ดีมาก
ยังไง
นี่เอาไปเอาไปเอาเก็บไว้เดี๋ยวไปกินข้าว อาบน้ำยัง
อาบแล้วครับ
เวลาเวลาเวลาที่บอกพี่ตั้มว่าพี่ตั้มขอกินน้ำขวด ถูกต้องไหม
ครับ
แล้วไปซื้อน้ำขวดเสร็จ ก็ต้องซื้อน้ำขวดแล้วก็เอาตังค์มาทอนพี่ตั้มเข้าใจไหม
ขวดละสิบห้าบาท
เออ
สามสิบห้าบาททอน
เดี๋ยวก่อนฟังพี่ตั้มมาต้องต้องมาทอนพี่ตั้มถูกต้องไหม
ทอนห้าสิบห้าบาท
ห้ามเอาไปซื้ออย่างอื่น
อืม
เพราะอะไรเพราะเพราะเราขอเอา
ขอขอแต่น้ำ
ใช่เราขอแต่น้ำ
และอารมณ์
เราก็ต้อง เราก็ต้องเอาเออ
เอาแต่น้ำอารมณ์
ถูกต้อง
เปลือง
เราก็ต้องเอาน้ำต่อลม
เราก็ต้องเอาน้ำอารมณ์
ถูกต้องไม่ใช่ขอแบบนี้แล้วไปไป ไปซื้ออย่างอื่นถูกต้องไหม
อืม
แล้วถ้าอยากกินขนมก็มาขอใหม่ ถ้าอยากกิน
พอแล้ว ไม่ต้องช่างมดช่างหมอขนาดนั้น
อะไรนะ
ไม่ต้องช่างมดช่างหมอขนาดนั้นหรอกนะ
ไม่ต้องอะไรนะ
ช่างมดช่างหมอครับ
สมมติสมองคืออะไร
พูดก็เป็นแบบนี้ช่างมดช่างหมอ
แปลว่าอะไรเนี่ย
ก็วันนี้ผมผมเกิดวันจันทร์วันนี้ผม ตังค์ไม่มีจะกินแล้วเมื่อเช้าผมเบิกเบิกไปแล้วห้าสิบบาทโอนตีนห้าห้าสิบเลย
เบิกไปแล้วเหรอหมดไปแล้วเหรอ
บนไปแล้วอ้วกไปทีหนึ่งอ้วกอ้วกไปประมาณสองกล่องสามกล่อง
วัน เหรอ
อืม
เบิกไปหมดแล้วเลยเช้านี้ห้าสิบบาท
ไม่ไม่มีอะไรให้กินแล้วตังค์คราวนี้อยากกินบอกหมอปลาต้องบอกหมอปลากับพี่ตั้ม
เราต้อง เราต้องประหยัดประหยัดของของฟรีก็มีนะลูกของของฟรีก็มีเนาะ
แบบ อัดเลยนะอัดหมดเลยนะ
กินข้าวก่อนจะอัดหมดเลยเมื่อกี้ยกไปขวดนึงแล้ว
พี่ตั้มมาเก่ง
อะไรอ่ะ
เหมือนพี่ผมเลยคือว่า
แล้วเมื่อ แล้วเมื่อวานร้องไห้ทำไม
เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
แบบเอ่อน้ำขวด
กิน น้ำขวดเดียวนะก็ พี่ ถ้าถ้าเป็นพี่ชายผมแบบพี่ตั้มเขาคิดว่า กินได้เย็นๆอะไรเงี้ย
กินได้เย็นๆอืม
ใช่ป่ะล่ะ อืมกินได้เย็นๆกินได้เย็น
กินได้เย็นๆเลย หิวข้าวยัง
ๆหิวแล้ว
แล้วแล้วเมื่อวานร้องไห้เดี๋ยวไปกับพี่ตั้มเมื่อวานร้องไห้ทำไม เป็นไร พี่ตั้มนึกว่าละเมอเป็นไรร้องไห้มา
อยากดังอยากดัง
<laughs> อยากดัง
อยากดัง
อยากดังเหรอก็เลยร้องไห้ ร้องแกล้งๆเหรอ
โอ้แต่เมื่อวานร้องเพลง แหกปากร้องตะโกนดีเหมือนกันนะ
เมื่อวานร้องแกล้งหรือร้องจริง เมื่อวานร้องแกล้งร้องหรือร้องจริง
ร้อง ตรงว่าร้องแข้ง ตรงนี้ร้องจริง
เหรอ ร้องร้องทำไมอ่ะ
อยากกลับบ้าน
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่อ่ะ
เพราะว่า มันไม่ใช่คุกผมบอกว่าผมอยากไป ก็พี่เรียเขาบอกว่าตาสำลีเขาบอกว่าถ้าผมไปอยู่คุกที่ไหนตามผมไปทุกที่
แล้วสำลีคือใคร
คือตา
อ๋อตาเขาจะตามไปเหรอ
ผัวยายอ่ะ
<laughs> ตาไม่ใช่ผัวป้าหรอกพี่ตั้มรู้แล้ว เขากินข้าวหิวไหม
ที่อยู่ครับ
ไปกินข้าวดีกว่าไป
ปะ ให้พี่ตั้มนำไปก่อน
วายไปไปพี่ตั้มไป
เนี่ยผมแต่งชุดนี้นะใส่ถุงเท้าไม่ต้องใส่รองเท้าหรอก
โอ้โหดูหล่อจัดใส่ถุงเท้าด้วยไปถุงเท้าไม่มา
เนี่ย ถุงเท้าพี่ตั้มแล้วผมขอ
ขอ แล้วพี่ตั้มไม่มีถุงเท้าใส่นะ
เพราะพี่ตั้มติดเล็กนะ
ไม่เล็กอันใหญ่เอาไปเตรียมตัวนี่นี่กระติกเราเอาไว้ซื้อน้ำแข็งไว้กิน
เดี๋ยวแช่เย็นนะฝากฝากแช่เย็นนะ
พี่ตั้มไม่มีตู้เย็น จะแช่เย็นได้ไง แล้วเราทำไมไม่ซื้อทีละขวด ฮะอยากกินเย็นๆน่ะ
งั้นไปคืนขวดหนึ่ง เอาสีแดงก่อนขวดนึงเนี้ยไปคืนเอาสีเขียวเอาตังค์สด